สวัสดีครับวันนี้เราจะมา สร้างตัว Unity นะครับ เป็นการสร้างฟังก์ชันในการแบบเก็บไอเทมแล้วก็ จะมีการนับสกอร์นะครับ มาลองทดสอบรันงานดูนะครับ อย่างแรกเมื่อเราเปิดโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ เราต้องมาโหลดซีนที่เราสร้างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ลากมานะครับ เราโหลดงานสักครู่นะครับ อันนี้นะครับ ก็เราจะได้มา ก็คือเราเอางานเก่า มาทำต่อนั่นเองนะครับ ที่ภาพดูสว่างนั่นก็คืออตัวซีนสองซีนมัน มันทำงานทับกันอยู่นะครับ แล้วก็เอาตัว เอาซีน รีมูฟออกไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าครั้งนี้ก็คือจะมีแบบ ให้ตัวผู้เล่นนะครับ เดินเก็บกล่องของขวัญนะครับ แล้วเมื่อถ้า มีการเก็บกล่องของขวัญก็จะมีการนับนับแต้มที่ตัวสกอร์นะครับ การทำงานก็คือ อย่างแรกมัน ตัว ตัวของกล่องนะครับ แต่ละกล่องนะครับก็จะมีการเซตสคริปต์ไว้นะครับ ก็คือสคริปต์ที่ ตรวจจับตัวผู้เล่นนะครับ ว่าถ้าตัวผู้เล่นเข้าไปในระยะที่กำหนดนะครับ ตัวสคริปต์ก็จะ สั่งทำงาน remove object นี้ออกนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มตัวสกอร์นะครับ ก็คือ แล้วก็ส่วนส่วนตัวสกอร์นะครับ ตัวสกอร์คือเราสร้างมาด้วยใช้ text นี่นะครับ ก็จะเป็นตัว text นะครับ ก็มีจะมีการ เขียนสคริปต์นะครับ แล้วก็ จะเซตค่าไว้ ให้เป็นสกอร์เท่ากับศูนย์ไว้ก่อนนะครับ เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ เมื่อเราเอาทุกอย่างประกอบกันแล้วนะครับ ลองทดลองรันดูนะครับ ไปตัว นะครับแล้วก็ ลองรันดูนะครับ ว่าทำงานได้ไหมถ้าทำงานได้ก็คือพอเก็บกล่องนะครับ ตัวสกอร์ก็จะเพิ่มทีละหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเก็บเก็บเก็บ object นะครับ object ก็จะหายไปแล้วก็จะเพิ่มตัวสกอร์นะครับ ครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ